10 เคล็ดลับการบำรุงผิวจากธรรมชาตินะคะ ที่หาได้จากก้นครัวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ รู้หรือไม่คะว่าผลิตภัณฑ์เสริมความงามนะคะ ที่ช่วยในการบำรุงผิวพรรณของเราเนี่ยสามารถหากันได้ง่าย ๆนะคะ เพียงแค่คุณนะคะ เปิดตู้เย็นหรือเดินเข้าไปในครัว คุณก็จะเจอสิ่งของเหล่านี้นะคะ ที่สามารถทำให้ผิวของคุณนั้นดูดีขึ้น แล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ แถมยังปลอดภัยอีกด้วยนะคะ เพราะว่ามันมาจากธรรมชาติ 100% นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะได้เลยมี 10 เคล็ดลับนะคะ การบำรุงผิวจากธรรมชาตินะคะ ที่สามารถหาได้จากก้นครัวมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ มีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย อย่างแรกเลยนะคะที่หาได้ง่ายๆมากก็คือไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่เนี่ยเป็นพระเอกในเรื่องของการดูดสิวเซียนของเราเลยนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนุ่มนะคะ แล้วก็เต่งตึง ลดเลือนริ้วรอยได้ด้วยละค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เรานะคะ เอาไข่ไก่เนี่ยมานะคะแล้วก็แยกไข่ขาวไข่แดงออกมานะคะ โดยเราจะใช้เฉพาะไข่ขาวนะคะนำเอาไข่ขาวเนี่ยมาทาให้ทั่วใบหน้าหรือบริเวณที่เราต้องการเน้นเป็นพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณจมูกที่มีสิวเซียนค่อนข้างเยอะนะคะ พอกลงไปในบริเวณนั้นนะคะ แล้วก็เอาทิชชู่นะคะ บางๆนะคะ มาแปะตรงบริเวณจมูกนะคะ รอให้แห้งเสร็จแล้วเราค่อยลอกออกค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เจ้าสิวเซียนของเราเนี่ยก็จะหลุดออกมาด้วยนั่นเองค่ะ สามารถทำได้ทุกวันนะคะก่อนนอน นอกจากนี้นะคะ เจ้าไข่ขาวเนี่ยยังสามารถช่วยในเรื่องของการขจัดสารพิษที่ตกค้างบนใบหน้าของเราได้อีกด้วยค่ะ 2. น้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี่ก็หาง่ายๆมากเลยนะคะ ในทุกบ้านนะคะ เราอาจจะมีน้ำผึ้งอยู่แล้วเนาะซึ่งเจ้าน้ำผึ้งเนี่ยมีคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยบำรุงผิวพรรณของเราได้ดีมากเลยนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่น และน้ำผึ้งนะคะยังมีเจ้าสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเปล่งปลั่งแล้วก็ชะลอริ้วรอยได้ด้วยนะคะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เอาเจ้าน้ำผึ้งนะคะ มาผสมกับกล้วยบดก็ได้ค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ก่อนที่จะทาเราจะต้องล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นก่อนนะคะ เพื่อเปิดรูขุมขนค่ะ หลังจากนั้นนะคะซับหน้าให้แห้งนะคะ แล้วก็ทาเจ้าน้ำผึ้งแล้วก็กล้วยบดเนี่ยลงไปบริเวณผิวหน้านะคะ ทิ้งไว้นะคะ 15 นาที แล้วก็ล้างน้ำออกได้เลยค่ะ น้ำผึ้งนะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นแล้วนะคะ ยังสามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ที่อยู่บนผิวหน้าของเรา อันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวได้อีกด้วยล่ะค่ะ 3. แตงกวา แตงกวานะคะมีคุณสมบัติในเรื่องของการลดรอยเหี่ยวย่นนะคะ ลดจุดด่างดำ ลดสิว แล้วก็ช่วยให้ใบหน้านะคะ ดูอ่อนเยาว์แล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้นได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่มันอีกด้วย วิธีการก็ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่เอาเจ้าแตงกวานะคะ มาปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆนะคะ แล้วก็เอาไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ พอปั่นให้ละเอียดเสร็จแล้วก็แค่เอาเจ้าแตงกวานั้นเนี่ยมาพอกบริเวณหน้าของเรานะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักครู่หนึ่งนะคะ 10-15 นาทีแล้วค่อยล้างน้ำออกนะคะ หรืออีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะที่ทำกันบ่อยๆ ก็คือฝานแตงกวาเป็นแผ่นนะคะ กลมๆเล็กๆนะคะ ชิ้นบางๆ แล้วก็มาแปะบริเวณรอบดวงตาสามารถมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวบริเวณรอบดวงตาได้นะคะ ลดอาการบวมน้ำแล้วก็ลดรอยเหี่ยวย่นใต้ดวงตาได้ด้วยค่ะ 4 นะคะโยเกิร์ตนะคะมีคุณสมบัติในเรื่องของการขจัดสิ่งสกปรกที่อยู่ตามรูขุมขนของเรานะคะ บนผิวหน้าของเราหรือผิวตัวของเราเนี่ยออกไป ช่วยทำให้ผิวที่มันหยาบกร้านดูนุ่มขึ้น โดยโยเกิร์ตนะคะที่ใช้เนี่ยเราจะใช้โยเกิร์ตที่เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ก็คือเป็นโยเกิร์ตแบบ original ไม่ใช่แบบสตรอเบอรี่หรืออะไรพวกนี้นะคะ เป็นโยเกิร์ตที่เป็นธรรมชาตินะคะ เราแค่นำเอาโยเกิร์ตเนี่ยมาทาบริเวณผิวหน้าของเรานะคะ หรือนะคะที่ทำกันบ่อยๆ ก็คือให้เอาโยเกิร์ตมาผสมกับน้ำผึ้งนะคะ ผสมให้เข้ากัน มันก็จะช่วยผสานคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่น แล้วก็ในเรื่องของการขจัดสิ่งสกปรกออกจากผิวหน้าเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะคะ ช่วยป้องกันสิวแล้วก็ลดสิวเสี้ยนนะคะ พอเราพอกทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เราก็ค่อยล้างด้วยน้ำเปล่าออกให้สะอาดเท่านี้นะคะ ผิวหน้าของเราก็จะเปล่งปลั่งสดใส แล้วก็มีสุขภาพดีได้แล้วล่ะค่ะ 5. มะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ มีคุณสมบัติในเรื่องของการกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็รักษาสิวค่ะทำให้ใบหน้าของเรานะคะ ดูขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ยังสามารถลดรอยคล้ำใต้ตาได้อีกด้วยค่ะโดยวิธีการทำนะคะก็ง่ายอีกแล้วค่ะ ก็คือแค่เอาเจ้ามะเขือเทศนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็เอาไปปั่นให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วก็แค่เอาตัวมะเขือเทศที่ปั่นละเอียดแล้วเนี่ยมาพอกบริเวณผิวหน้าของเรานะคะ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งเพื่อให้มันซึมลงสู่ผิวของเรานะคะ เพียงเท่านี้เองค่ะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะเราก็จะมีผิวหน้าที่เปล่งปลั่งนะคะ สดใสขึ้นค่ะ 6 นะคะก็คือมะนาว มะนาวนะคะมีคุณสมบัติที่ดีหลายอย่างเลยนะคะ กับผิวหน้าของเรานะคะ เพราะว่ามันเป็นกรดอ่อนๆที่สามารถช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดเลือนจุดด่างดำ มีฤทธิ์ทำการผลัดเซลล์ผิวได้ สามารถดูดซับความมันบนใบหน้านะคะ รวมไปถึงสมานรอยแผลบนใบหน้าได้ด้วยค่ะ เคล็ดลับนะคะก็แค่เอาเจ้ามะนาวนะคะ มาผสมกับดินสอพองนะคะ หรือจะเอามาผสมกับน้ำผึ้งก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่สูตรแต่ละคนเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการดูแลหรือแก้ปัญหาผิวแบบไหนนะคะ ถ้าต้องการให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นรักษาสิว พวกนี้ก็แนะนำให้เอามะนาวมาผสมกับน้ำผึ้งนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ แล้วก็พอกไว้บริเวณผิวหน้าทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ เท่านี้ก็จะทำให้ผิวของเรานั้นดูขาวกระจ่างใสได้แล้วละค่ะ อย่างที่ 7 นะคะก็คือมะละกอ มะละกอเนี่ยเป็นอะไรที่เราเนี่ยชอบทานกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ หารู้ไหมนะคะเจ้ามะละกอเนี่ยสามารถช่วยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วก็ช่วยรักษาสิวได้ด้วย วิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะคะ ใครที่เป็นสิวนะคะ แค่เอาตัวมะละกอนะคะมาบดให้ละเอียดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้พอกบริเวณผิวหน้าทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ สามารถทำได้บ่อยๆนะคะ จนกว่าสิวจะหาย เท่านี้นะคะก็จะทำให้ผิวของเรานะดูสวยแล้วก็เรียบเนียนยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่ 8 นะคะมะขามเปียก อันนี้นี่ก้นครัวจริงๆเลยนะคะมะขามเปียกอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นเคล็ดลับนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณกันมาแล้วนะคะ ว่าเขาใช้มะขามเปียกเนี่ยมาทำการขัดผิวนะคะ เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วออกไปนะคะ เพราะว่าเจ้ามะขามเปียกเนี่ยเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ซึ่งมี AHA จากธรรมชาติ ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวของเราได้นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดความดำกร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณข้อศอกบริเวณเข่านะคะ หรือรักแร้นะคะ ที่มีความดำก็สามารถเอามาพอก แล้วก็มาขัดขัดวนๆได้นะคะ แค่ง่ายๆมากเลยค่ะ แค่นำเอามะขามเปียกนะคะ มาผสมน้ำนิดนึงนะคะ ขยำขยำแล้วก็เอาทั้งเปลือกอะค่ะ ที่มันมีตัวก้านด้วยนะคะ เอามาแบบขัดนะคะ บริเวณข้อศอกหรือบริเวณที่เราต้องการนะคะ เน้นเป็นพิเศษ ส่วนในเรื่องของการนำมะขามเปียกมาดูแลผิวหน้านะคะ เนื่องจากมะขามเปียกเนี่ยมันเป็นกรดเนาะ การที่เราจะเอามาทำผิวหน้าเนี่ยเราจะต้องลดความเป็นกรดของมันนิดนึงนะคะ ไม่งั้นผิวหน้าของเราที่บอบบางเนี่ยมันอาจจะระคายเคืองได้ วิธีการหรือเคล็ดลับนะคะ ก็คือการนำเอาน้ำมะขามเปียกนะคะ มาผสมกับพวกน้ำผึ้งนะคะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นให้นำเอามาพอกบริเวณผิวหน้า น้ำผึ้งเนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองจากกรดในที่มีอยู่ในมะขามเปียกเนี่ยลงได้นะคะ แล้วก็พอกทิ้งไว้ แต่ข้อควรระวังนะคะก็คือการพอกหน้าด้วยมะขามเปียกเนี่ยไม่ควรทำบ่อยนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นกรดเนาะ อะไรที่มันเป็นกรดเนี่ยเราควรที่จะระมัดระวังเป็นพิเศษก็คืออาจจะทำอาทิตย์ละ 2 ครั้ง อันนี้ก็จะสามารถที่จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นได้แล้วล่ะค่ะ อย่างที่ 9 แล้วนะคะก็คือขมิ้นนั่นเองค่ะขมิ้นนะคะก็เป็นสมุนไพรไทยที่นิยมใช้กันมาพอๆกับเจ้ามะขามเปียกเลยนะคะ อยู่คู่กันมาเลย เพราะว่ามีคุณสมบัติที่ทำให้ผิวนั้นเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นดูขาวกระจ่างใสได้ มีน้ำมีนวลนะคะ แล้วก็สามารถแก้ผดผื่นคันปัญหาผิวหนังต่างๆ ได้ดีอีกด้วยค่ะ เคล็ดลับนะคะก็จะมีสูตรนะคะ ก็แค่เอาผงขมิ้นนะคะ มาผสมกับพวกน้ำผึ้งมะนาวมะขามเปียก นมสดนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็พอกทิ้งไว้นะคะ บริเวณผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เท่านี้เองค่ะ ก็จะสามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวเนียนใส นะคะ แล้วก็มีสุขภาพดีขึ้นได้ค่ะ อย่างที่ 10 นะคะก็คือว่านหางจระเข้ค่ะว่านหางจระเข้นะคะ กินก็อร่อยนะคะ เอามาบำรุงผิวก็ได้อีกนะคะ เพราะว่าเจ้าว่านหางจระเข้มีคุณสมบัติในเรื่องของการลดรอยจุดด่างดำ สมานแผล แล้วก็ลดริ้วรอยต่างๆได้ค่ะ เพราะว่านหางจระเข้นะคะ มีคุณสมบัติในเรื่องของการยับยั้งการติดเชื้อต่างๆ มีกรดอ่อนๆด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยสามารถขาวได้ แล้วก็ให้ความนุ่มชุ่มชื้นกับผิวหน้าของเราได้ค่ะ วิธีการก็ง่ายๆมากเลยนะคะ ถ้าเกิดเรามีต้นเจ้าว่านหางจระเข้อยู่แล้ว ก็เพียงแค่ตัดเอาต้นมันมานะคะ แล้วก็เอาเฉพาะเนื้อวุ้นนะคะ ที่ล้างสะอาดแล้วเนี่ยทาบริเวณหน้าของเราทิ้งไว้สักครู่นะคะ แล้วก็ค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ สามารถทำเป็นประจำได้เลยนะคะสำหรับเจ้าว่านหางจระเข้เพราะว่ายิ่งทำบ่อยนะคะ ก็จะยิ่งทำให้เห็นผลได้เร็วขึ้น พวกริ้วรอยต่างๆ หรือแผลเป็นต่างๆ ที่อยู่บริเวณผิวหน้าของเราเนี่ยก็จะลดเลือนลงนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่น เรียบเนียนนะคะ แล้วก็มีสุขภาพดียิ่งขึ้นค่ะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะ 10 เคล็ดลับนะคะ จากธรรมชาติที่เราสามารถหาได้จากก้นครัวของเราแบบง่ายๆเลยนะคะ เราก็สามารถไปเลือกใช้กันได้เลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแบบใดก็เลือกใช้แบบนั้นนะคะ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการดูแลผิวหน้าไม่เหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าหากใครนะคะไม่มีเวลาจริงๆเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะเอาพวกส่วนผสมพวกนี้มาผสมกันมาคนๆมาพอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่มีผลิตภัณฑ์ HerSense สครับ นะคะ ติดบ้านเอาไว้นะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ HerSense สครับ ของเรานะคะ ได้รวมเอาส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ ที่มีคุณสมบัติในการดูแลผิวหน้าแล้วก็ผิวกายของเราเนี่ยให้ความกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนเนี่ยมารวมอยู่ในกระปุกเดียวแล้วนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาไปผสมให้วุ่นวายกันเลยทีเดียวค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถมีผิวสวยเรียบเนียนและขาวกระจ่างใสนะคะ มีออร่าได้แบบง่ายๆ สบายๆแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในรายการ Beauty Tip by HerSense สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ